เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นนะครับ เวลาเปิดบิลค่าไฟมาดูแล้วก็ เอ๊ะเจอคำศัพท์แปลกๆ ตัวเลขยุบยิบไปหมด แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ โดยเฉพาะไอ้รายการหนึ่งที่ตัวเลขมันดูจะขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กัน นี่เลยครับ หน้าตาคุ้นเคยกันดี บิลค่าไฟที่เราต้องจ่ายกันทุกเดือน แต่ลองสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีอยู่บรรทัดหนึ่งที่เขียนว่า ค่าไฟฟ้าผันแปร หรือตัวย่อว่า FT เนี่ยแหละครับตัวปัญหาเลย หลายคนงงมากว่า เอ๊ะ มันคือค่าอะไรมาจากไหน แล้วทำไมเราต้องจ่ายด้วย ใช่ไหมครับ แล้วไอ้เจ้า FT ที่ว่าเนี่ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมตัวเลขมันถึงเปลี่ยนไปได้ทุกรอบบิลเลย วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่ากับคำถามแรกสุดที่ค้างคาใจกัน ค่า FA เนี่ยมันคืออะไร รู้ไหมครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ยชื่อของ FAT เนี่ยมันมีวิวัฒนาการด้วยนะ คือสมัยก่อนเลยนะครับ FAT มันย่อมาจากคำว่า float time ครับ ก็คือหมายถึงการลอยตัวของต้นทุนที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันเพื่อให้ความหมายมันชัดเจนเป๊ะๆมากขึ้น ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชื่อเต็มว่า Fuel Adjustment Charge นั่นเองครับ แล้ว Fuel Adjustment Charge มันคืออะไร ถ้าจะให้อธิบายแบบเป็นทางการเลยนะ มันก็คือค่าใช้จ่ายที่สะท้อนต้นทุนเชื้อเพลิงที่เอามาใช้ผลิตไฟฟ้านั่นแหละครับ ซึ่งต้นทุนส่วนนี้เนี่ย การไฟฟ้าเขาควบคุมเองไม่ได้นะ มันผันผวนไปเรื่อย แล้วก็ยังรวมไปถึงค่าที่เราต้องไปซื้อไฟฟ้ามาจากผู้ผลิตเอกชน หรือว่าจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย พูดง่าย ๆ เลยก็คือ มันเป็นต้นทุนจริง ๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อให้เรามีไฟฟ้าใช้กันนี่แหละครับ แล้วไอ้เชื้อเพลิงที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ตัวหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นก๊าซธรรมชาติ แล้วก็จะมีพวกน้ำมันดีเซล น้ำมันเตา ถ่านหินลิกไนต์ด้วย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ มันยังรวมไปถึงค่าที่เราต้องไปซื้อไฟจากที่อื่นมาเสริมด้วย ไม่ว่าจะจากโรงไฟฟ้าเอกชน หรือจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งราคาของทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามราคาตลาดโลกนั่นเองครับ ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยต่อว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะทำไมเราในฐานะคนใช้ไฟต้องไปสนใจค่า FT ด้วย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ค่า FT เนี่ย มันเหมือนเป็นหน้าต่างที่ทำให้เราเห็นภาพรวมเลยนะ มันคือกลไกที่สร้างความโปร่งใสทำให้เราในฐานะคนจ่ายเงินเนี่ย เห็นเลยว่า อ๋อ ค่าไฟที่เราจ่ายไป มันสอดคล้องกับต้นทุนเชื้อเพลิงจริง ๆ นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะตั้งราคาขึ้นมายังไงก็ได้ แต่เป็นการปรับให้เข้ากับสถานการณ์จริงของโลกครับ แล้วกระบวนการปรับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำกันมั่วๆนะครับ เขามีรอบที่ชัดเจนเลย คือจะปรับกันทุกๆ 4 เดือน ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ 1 คือเขาจะประกาศอัตราใหม่ให้เรารู้กันก่อนล่วงหน้าเลย จากนั้นก็จะเอาอัตรานี้ไปใช้ในบิล 4 เดือนถัดไป พอครบกำหนดก็จะมาดูข้อมูลต้นทุนที่เกิดขึ้นจริง ๆ ว่าเป็นยังไง แล้วค่อยไปกำหนดอัตราใหม่สำหรับรอบต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมีหน่วยงานที่ชื่อว่า กกพ หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคอยดูแลอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง และนี่แหละครับคือประโยชน์กับเราเต็มๆเลย การที่เรารู้อัตราค่า FT ล่วงหน้าเนี่ย มันทำให้เราพอจะเดาได้เลยว่า เอ อีก 4 เดือนข้างหน้านี้ ค่าไฟน่าจะประมาณไหนนะ ทำให้เราวางแผนการเงินได้ง่ายขึ้น แล้วที่สำคัญเลยคือ มันช่วยให้เราวางแผนการใช้ไฟได้ด้วยไงครับ ว่าช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดหน่อยนะ อะไรแบบนี้ เอาล่ะ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว วิธีคำนวณค่า FT นั่นเอง เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเลขในบิลเนี่ยมันถูกหรือผิด มาดูกันครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เราจะกลับไปดูตัวเลขจากบิลค่าไฟใบเดิมที่เราดูกันไปตอนแรกเลย อย่างแรกเลยนะครับ ให้หาช่องที่เขียนว่าจำนวนหน่วยที่ใช้ไปทั้งหมดของเดือนนั้นๆ อย่างในบิลใบนี้ก็คือ 346 หน่วยครับ พอได้จำนวนหน่วยมาแล้ว เราก็เอาตัวเลขนี้ไปคูณกับอัตราค่า FT ต่อหน่วยของรอบบิลนั้นครับ ซึ่งในบิลใบนี้ก็จะอยู่ที่ 0.9343 บาทต่อหน่วย ทีนี้พอเอา 2 ตัวเลขนี้มาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 323 บาท 27 สตางค์ ซึ่งถ้าเราไปดูในบิลนะครับ มันคือตัวเลขเดียวกันเป๊ะๆเลย เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง โอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันอีกสักรอบนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องบิลค่าไฟกันแบบเคลียร์ๆไปเลย สรุปง่ายๆเลยนะครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ได้ก็คือ 1. FAT ก็คือ Fuel Adjustment Charge หรือค่าไฟฟ้าผันแปร 2. มันคือตัวสะท้อนต้นทุนเชื้อเพลิงที่ผันผวน ซึ่งการไฟฟ้าควบคุมไม่ได้ 3. มีการปรับทุกๆ 4 เดือนอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ และสุดท้าย วิธีคำนวณก็ง่ายมากๆ แค่เอาจำนวนหน่วยที่เราใช้ทั้งหมด ไปคูณกับอัตราค่าแฟตของรอบนั้นๆ แค่นั้นเลยครับ ทีนี้พอความลับของบิลค่าไฟมันไม่ได้ลึกลับอีกต่อไปแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้มุมมองที่เรามีต่อพลังงานที่ใช้ในทุกๆวัน เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ เพราะการเข้าใจค่า FFT เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเข้าใจตัวเลขในกระดาษแผ่นเดียว แต่มันคือการเข้าใจความเชื่อมโยงที่ใหญ่กว่านั้น ระหว่างการเปิดไฟในบ้านของเรา กับต้นทุนพลังงานของทั้งโลกเลยทีเดียว